พอเข้าหน้าหนาวทีไรนะครับ เชื่อว่าคนเพาะเห็ดและหลายคนเนี่ยกุมขมับเลยใช่ไหมครับ เห็ดที่เราอุตส่าห์ประคบประงมดูแลมาอย่างดี จู่ๆก็หงิกงอจนน่าเสียดาย วันนี้เราจะมาไขเคล็ดลับการรดน้ำเห็ดหน้าหนาว ที่จะเปลี่ยนปัญหาโลกแตกนี้ให้เป็นเรื่องง่าย ๆ กันครับ โอ้โห เห็นเห็ดของเรากำลังจะโตสวยๆเลย และจู่ๆก็มาหงิกงอเสียรูปทรงแบบนี้ มันเจ็บใจจริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่หน้าตาไม่สวยนะ แต่ราคานี่ตกฮวบไปเลย หลายคนก็คาดหวังว่าหน้าหนาวอากาศดีๆ จะเพาะเห็ดได้ผลผลิตงามๆ แต่กลับต้องมาเจอกับความท้าทายที่คาดไม่ถึงแบบนี้แทน ทีนี้เรามาเจาะลึกกันอีกนิดนึงดีกว่าครับ เพราะว่าเห็ดแต่ละชนิดเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียว โดยเฉพาะเจ้าเห็ดนางฟ้าภูฐานนี่แหละครับ ตัวดีเลย คือเขาจะอ่อนไหวเป็นพิเศษ แค่อากาศเปลี่ยนนิดเดียวก็พร้อมจะหงิกงอได้ทันที ซึ่งจะต่างจากเห็ดนางรมเทาที่จะอึดกว่าทนกว่าเยอะ ถึงหน้าหนาวจะโตช้าลงบ้าง แต่ก็ยังรักษาทรงสวยๆไว้ได้ครับ เอาละครับ หัวใจของปัญหาทั้งหมดเลยนะ มันอยู่ที่เรื่อง basic basic ที่เราทำกันทุกวันนี่แหละครับ ก็คือการรดน้ำนี่เอง ในฤดูหนาวเนี่ยการรดน้ำแบบธรรมดาธรรมดา มันกลายเป็นเรื่องที่ต้องรักษาสมดุลอย่างสุดๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำไม คือปัญหานี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากอย่างเดียวนะครับ แต่มันเหมือนโดนรุม สาม หนึ่ง เลย มีตัวการร้ายอยู่ สาม ตัว ตัวแรกเลยคือลม ลมหนาวที่คอยพัดเอาความชื้นหนีไปตลอดเวลา สอง ก็คือน้ำของเรานี่แหละ ที่ให้มากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ได้ และ สาม คืออุณหภูมิที่มันเหวี่ยงขึ้นขึ้นลงลงทั้งวัน สาม อย่างนี้มารวมกัน โอ้โห สร้างสภาพแวดล้อมที่โหดสุดๆ ให้เห็ดของเราเลยครับ และนี่แหละครับ คือภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกของจริง คือมันเป็นอย่างนี้ครับ พอเรารดน้ำน้อยไปใช่ไหมก็กลัวเห็ดจะแห้งเหี่ยวเพราะลมมันแรง แต่พอจะรดให้ชุ่มๆเข้าไว้ อ้าว กลายเป็นว่าน้ำเย็นๆมันไปขังอยู่บนดอกเห็ด ระเหยก็ไม่ทัน สุดท้ายก็หงิกงออยู่ดี กลายเป็นทางตันที่ถ้าเรายังคิดแบบเดิมๆ ก็ไปต่อไม่ได้แล้วครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ เราแค่ต้องเปลี่ยนวิธีมองการรดน้ำใหม่หมดเลย โดยที่เราจะไปใส่ใจกับ สอง ตัวแปรสำคัญที่บางทีเราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อน นั่นก็คือขนาดของดอกเห็ด แล้วก็ตำแหน่งของมันบนชั้นวางครับ กฎข้อแรกนะครับ เรื่องขนาดง่ายมากๆเลย ถ้าเห็นดอกเห็ดมันยังเล็กๆอยู่อ่ะ ขนาดประมาณเหรียญห้าเหรียญสิบ บาท จัดเต็มไปเลยครับรดน้ำให้ชุ่มๆได้เลยไม่ต้องกลัว แต่จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ครับ ทันทีที่มันเริ่มบานเป็นดอกใหญ่ขึ้นมาแล้ว ให้หยุดรดน้ำหนักๆทันทีเลยนะ เปลี่ยนเป็นแค่การพรมน้ำเบาๆให้เป็นละอองฝอยๆ พอให้ผิวชื้นๆก็พอแล้วครับ โอเค ต่อกันที่กฎข้อที่สองนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของตำแหน่งบนชั้นวาง ชั้นที่อยู่บนสุดเนี่ยจะโดนลมโกรกมากที่สุดเลย มันก็จะแห้งเร็วกว่าเพื่อน เราเลยต้องขยันพรมน้ำให้บ่อยเป็นพิเศษหน่อย แต่สำหรับชั้นล่างๆครับ ที่มันได้รับน้ำไหลๆลงมาจากข้างบนอยู่แล้ว อันนี้ให้เปลี่ยนเป้าหมายเลย ไม่ต้องไปรดที่ดอกเห็ด แต่ให้รดน้ำลงบนพื้นแทน เพื่อช่วยสร้างความชื้นในอากาศรอบๆครับ เอาละครับ พอเรารู้เรื่องขนาดกับตำแหน่งแล้วนะ คราวนี้มาถึงเคล็ดลับสุดท้ายตัวไม้ตายเลยก็ว่าได้ที่จะมาพลิกวิธีการรดน้ำหน้าหนาวของเราไปเลย นั่นก็คือการปรับตารางเวลาใหม่ทั้งหมดครับ วิธีแบบเดิมๆที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดี ก็คือแบบนี้ใช่ไหมครับ เปิดน้ำทีนึง นานๆเลย สาม นาที ห้า นาที เช้าทีเย็นที ซึ่งนี่แหละครับ คือตัวการที่ทำให้น้ำไปขังอยู่บนดอกเห็ดจนเกิดปัญหาในหน้าหนาว ทีนี้ลองเปลี่ยนใหม่ครับ มาเป็นวิธีนี้ดู แทนที่จะรดหนักๆแค่ สอง ครั้ง เราซอยย่อยมันออกมาเลยครับ รดแค่ครั้งละหนึ่งนาทีพอ แต่เพิ่มความถี่เป็น สี่ห้า ครั้งต่อวัน หรือถ้าวันไหนลมแรงอาจจะถี่กว่านั้นอีก วิธีนี้เราเรียกว่าน้อยแต่บ่อยครับ ทีนี้หลักการของมันง่ายมากเลยครับ ที่เราทำแบบน้อยแต่บ่อยเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรายิงปืนนัดเดียวได้นก สอง ตัวเลย อย่างแรกคือน้ำมันไม่ทันได้ขังบนดอกเห็ดนานจนทำให้เสียรูป และอย่างที่สองเราก็ได้เติมความชื้นกลับไปให้เห็ดเรื่อยๆ สม่ำเสมอ เพื่อสู้กับลมหนาวที่พัดมาตลอดทั้งวันนั่นเองครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ แล้วก็เอาไปปรับใช้กันได้ทันทีเลยนะ เรามาสรุปทุกอย่างให้เป็น checklist ง่ายๆ กันดีกว่าครับ จำหลักการง่ายๆ สี่ ข้อนี้ไว้ให้แม่นเลยนะครับ เห็ดเล็กรดให้เต็มที่ เห็ดใหญ่พรมแค่เบาๆ ชั้นบนสุดพรมให้บ่อยขึ้นหน่อย และชั้นล่างสุดเน้นรดที่พื้นแทน แค่นี้แหละครับ ก็คุมเกมหน้าหนาวได้อยู่หมัดแล้ว เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย แก่นของปัญหามันก็คือเรื่องนี้แหละครับ เห็ดน่ะไม่ใช่พืชที่ปรับตัวได้เร็วขนาดนั้น พออุณหภูมิมันเหวี่ยงจากหนาวจัดไปอุ่น แล้วดันมีความชื้นส่วนเกินที่ระเหยไม่ทันไปขังอยู่บนตัว ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือการเสียรูปทรงอย่างที่เราเห็นกันนั่นเองครับ ซึ่งเคล็ดลับทั้งหมดนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากการทำงานให้หนักขึ้นเลยนะครับ แต่มันมาจากการทำงานอย่างฉลาดขึ้น ด้วยการสังเกตนี่แหละ มันก็เลยน่าคิดต่อนะครับว่า เอ๊ะ แล้วมันยังมีปัญหาอื่นๆในฟาร์มอีกไหม ที่จริง ๆ แล้วรอแค่ให้เราเข้าไปถอดรหัสด้วยวิธีคิดแบบเดียวกันนี้อยู่